สวัสดีจ้า พ้อกันช่วงเย็นเนาะจ้าของวันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ดเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้พาไปเบิ่งผักบ่ได้พาไปปลูกผักเด้อจ้า แต่ว่าสิพาไปจับปลาเนาะจ้าพี่น้อง อันมื้อนี้ก็คิดว่าสิพากันมากางดางเนาะจ้า กางดางอั่นเอาปลาไปคั่วขายอั่นตลาดมื้ออื่นเนาะจ้าพี่น้อง ฤกษ์งามยามดีเนาะจ้า มื้อนี้อากาศบ่ร้อนปานใด ก็เลยชวนกันมากางดางเนาะจ้า นี่ก็กางไปเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า จนว่าถึงขั้นตอนการกู้แล้วเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้กางให้เบิ่งเด้อจ้า พี่น้องท่านใดอยากเบิ่งวิธีกางดางก็ย้อนไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ได้เด้อจ้า ขั้นตอนที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นการกู้ดางแล้วเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากที่เรากางแล้วก็ปล่อยไว้อั่นประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะจ้า ตอนนี้ปลาก็ติดหลายแล้วจ้า ก็สิอั่นมากู้แบบนี้ละจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงจ้านี่ ติดดางต่อกันเป็นสายไปแบบนี้เลยเนาะจ้า ก็เป็นปลานิลปลาขาวล่ะจ้าที่เราเลี้ยงไว้ธรรมชาติเนาะจ้า บ่ได้ปล่อยเด้อนี่จ้าพี่น้อง เป็นอั่นปลาที่ออกแม่แพร่ลูกเนาะจ้า แล้วก็ใหญ่จากเศษผักเศษหมี่เนาะจ้าที่เราโยนลงไปให้เนาะจ้าพี่น้องนี่ แต่ก็อั่นจั่งว่าล่ะจ้าพี่น้องก็บ่ออ่าวกว้างเนาะจ้า อาหารก็อุดมสมบูรณ์จ้า มีปลาเล็กปลาน้อย มีอาหารตามธรรมชาติให้เนาะจ้าพี่น้อง นี่บ่ได้ให้อาหารเม็ดเด้อจ้านี่ วิธีการเราก็กู้ไปแบบนี้ล่ะจ้า กู้แล้วก็แกะปลาออกไปเทื่อละโตเนาะจ้า อั่นคันสมมุติว่าเรากู้ดางขึ้นไปแล้วไปปลดอยู่บ้านนี่มันสิอั่นข้องกันคักเนาะจ้าพี่น้องก็เลยต้องกู้ไปแบบนี้ อันนี้ก็เป็นรอบแรกเนาะจ้าที่เราเอาขึ้นมาเรือน นี่จ้าพี่น้องอันนี้ปลารอบแรกเนาะจ้าสิเอามาคั่วท่าเนาะจ้า ส่วนตากับยายก็สิอั่นกู้ดางแล้วก็เอามาอีกรอบที่สองเนาะจ้าพี่น้องมาช่วยกันคั่วบัดนี้ นี่ก็สิอั่นหมักเกลือเนาะจ้าแล้วก็ไปขายตลาดมื้ออื่นเนาะจ้า อันนี้เป็นรอบสองเนาะจ้าพี่น้องนี่ มื้อนี้ได้หลายอยู่เนาะจ้ารวมรวมกันแล้วก็ประมาณสามสิบกว่าโลพู้นล่ะจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิขอตัวแล้วจ้า สิไปอั่นคั่วปลาช่วยกันแล้วเนาะจ้า ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า